ร้านส้มตำเพลีย ลูกค้าสั่งละเอียดยิบทำตามทุกอย่าง ยังเจอโทรด่า หมาไม่แดก กลายเป็นคลิปวิดีโอที่มีผู้เข้าไปคอมเมนต์มากมาย หลังผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ได้โพสต์คลิปแชร์เรื่องราว ที่ลูกค้าสั่งละเอียดยิบ และแม้จะทำตาม ก็ยังไม่พอใจแถมโทรมาต่อว่า โดยออเดอร์ดังกล่าวเป็นส้มตำระบุว่าตำไทยไม่ใส่กุ้งแห้ง กระเทียม ใส่แค่มะนาวพริก ขอเผ็ดเผ็ดเครื่องปรุงทุกอย่างไม่ใส่ ย้ำว่าใส่แค่มะนาวพริกนะคะ ถ้ากินแล้วรู้สึกไม่ใช่มีแค่มะนาวพริก complain ทันทีค่ะ ซึ่งทางร้านทำตามที่ลูกค้าขอทุกอย่าง แต่กลับโดนลูกค้าโทรมาต่อว่ารสชาติอาหารสุนัขไม่รับประทาน และโวยว่าทำไมส้มตำต้องแยกเส้นแยกน้ำ ซึ่งทางร้านก็อธิบายไปว่า ตามปกติของออเดอร์สั่งกลับบ้าน จะมีการแยกน้ำส้มตำและแยกเส้นมะละกอไว้ให้ลูกค้า แต่ลูกค้ากลับต่อว่ากลับมาว่า อย่าคิดแทนลูกค้าว่ามันจะเซ็งให้ตำไปเลย ทั้งนี้คลิปดังกล่าวมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ส่วนใหญ่แสดงความเห็นใจทางร้าน และแนะนำให้กดยกเลิกออเดอร์ ถ้าเจอลูกค้าเรื่องเยอะแบบนี้ แต่ทางร้านได้ตอบกลับว่ากรณีดังกล่าว สงสารไรเดอร์ที่มารอรับ ขณะที่บางรายก็สอบถามว่ามีระบบให้ complain ลูกค้ากลับบ้างไหม ซึ่งทางร้านก็บอกว่า complain ไปแล้ว